สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอันตานามสกุลสอบอัตตา <laughs> วันนี้ดิฉันจะมาอ่านบทร้อยกรองเรื่อง วันวันนะคะวันนี้ดิฉันจะมาอ่านบทร้อยกรองเรื่อง วิชาเหมือนสินค้าค่ะ